ตอนนี้คณะกรรมการก็ กำลัง
ผมเขียนชื่อตามมันนี่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ไม่สลับเหมือนเดิม
ลูกบาส
เหรอ
ให้พร้อมอย่าง ครับตรงนี้ได้เวลาแล้วนะครับ
พี่
โอเคกดโอเคไปเลย
เสียงสัญญาณ เริ่มแล้วนะครับ ครับตัวนี้ โยนก็ เข้าไปแล้วลูกแรกเลยโอ้โห ยูเนียนเบอร์หกส่งให้เบอร์เก้าเบอร์เก้า reverse โอ้ ออกไปก่อนเลยเส้น ครับ ไม้โดยวัดกู้มาแล้วครับชูทันทีหกสิบเก้าลงไปอีก โอ้อย่างกระจับวางคนนี้ต้องดูแล้วอ่าเก้าเก้าเบียดอาศัยตัวหนาเบียดอ่ากระแทกไปนิดนึง
เออ
อ่าฮะ เผอิญขาไม่ ไม่นิ่งอะครับ ครับ โดนวัดกู้มายิงระยะไกลอีกแล้วโอ้โหรีวาด้วยเบอร์เก้าสิบเก้าของรียูเนียนตอนนี้บูเพื่อนเบอร์เก้าสิบเก้าเบียดมาอีกแล้วเบียดขึ้นโอ้โห ลงด้วยได้ฟาวอีกหรือเปล่าโอ้โหได้ฟาวด้วยครับ
ไม่
อาศัยความ
อ่าถูก เนี่ยตัวนี้
เป็นแข็งนะฮะ ปึ๊บ ปังโอ้โหไม่ลงนะโอ้โดนปัดออกโดย อ๋อดำได้นะครับดำได้นะครับดำได้บอลนะครับก็คือสวงวัดกู้ได้บอลนะครับ ครับเบอร์สิบห้าส่งให้เบอร์
โอ้โหดง
โอ้โหเบอร์สิบสามใช่ไหมฮะโอ้โหยิงไม่เข้า ดีวาได้เบอร์เก้าสิบเก้านะครับ รียูเนียนได้ และไม่เข้าครับแรงไปนิดเดียวอีกทีเบอร์หกโดนบอลก็โอ้โห ออกไปสักก่อน
เสีย
ออกไปสักก่อน ใหม่นะครับเป็นบอลของ
มีล็อก วิ่งเดย์
Reunion นะครับ
โรเจอร์อยู่ที่อะไรเงี้ย
Reunion เนี่ยได้เปรียบตรงที่มีตัวคนตัวไหนครับอยู่คนหนึ่งด้านสูงมาสวยมากนะครับลูกนี้ give and go
โอ้โห
โอ้โหลงไปเลยนะครับ Reunion เบอร์เก้าสิบเก้า เบอร์เบอร์สิบห้าของโดวัตกู้ส่งให้เบอร์สิบสามอีกแล้วน้องจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โห
จริงๆนะฮะ ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนตอนนี้นะครับ โอ้โห reverse ลงหรือเปล่าไม่ลงใช่ไหมครับทำอะไรลงไปใช่ไหมครับโอ้โหโอ้โหเร็วมากเลยครับตอนนี้เร็วมากเบอร์สิบสามยึกยักถูเรียง ไฟลงโอ้โห แย่งกันอยู่เบอร์
รียูเนียน
เบอร์หกรียูเนียนได้บอลบอกเพื่อน บอกเพื่อนมองเพื่อนเอาละครับ โอ้ลูกนี้ โอ้โหเข้ามาได้สวยงามจริงๆนะครับ ต่อไปทำยังไงยึกยึกยักยักยึกยึกยักยักหลอกไหมหลอกตัวเองครับหลอกตัวเองอันที่หลอกตัวเอง หนึ่งนะครับ เพื่อนเพื่อนงงหมดนะฮะเพื่อนงงหมด เอาละครับ
เนี่ย
คนอะไรงงงงงง เสื้อแดง
ตอนนี้
ต้นอะไรเราอ่ะ
ตอนนี้เป็นช่วงของเรียกเวลานอกนะครับ ตอนนี้คะแนนก็ห้าสี่นะครับ Reunion ใช่ไหม
เฮ้ยสี่เล็กจังเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้า
ใช่ไหม Reunion นะ
ครับ Reunion ห้า
Reunion นำอยู่หนึ่งลูกนะครับ คะแนนค่อนข้างไหลนะฮะ เมื่อสองนาทีที่แล้ว ครับ Reunion เป็นฝ่ายส่งนะครับ อ่าครับ ส่งมาปุ๊บมองเพื่อนอยู่
รียูเนียน
ส่งไหมส่งมามาให้เบอร์แปดสิบแปดแปดสิบแปด
รียูเนียน
บล็อก โอ้โหพลิก ฟาวนิดนึงนะครับ โดยเบอร์หกสิบเก้านะครับ เบอร์หกสิบเก้าฟาวไปนิดนึง นะครับไม่เป็นไรครับยัง ยังเพิ่งฟาวครั้งแรกอ่ะครับ
ก็เปลี่ยนกลางเข้าไป
Reunion เบอร์อาร์แทปริงครับ นะครับ ขาขยับก่อนนะฮะ ก่อนปล่อยบอล นะครับอ่าเบอร์สิบเอ็ดมาแล้วโดนวัตกู้ โดนวัตกู้โดนลุมสองโดนลุมไหมโอ้โห
รียูเนียน
โดนโดนมือครับโดนมือเบอร์แปดสิบแปด นะครับเบอร์แปดสิบแปดฟาวนิดนึง นะครับ ไปสัมผัสตอนเขาส่งบอลแล้วตีมือ ตีแขนนะครับเอาละครับเบอร์สิบสามมองหลอกแล้วจ่ายเข้าไปติดติด อ๋อไปบังทางครับไปบังทาง ไปบังทางแล้วตัวขยื่นตาม นะฮะ
เอา
ไม่ได้อยู่เฉยๆนะฮะ เอาละครับตอนนี้เบอร์สิบสาม ได้ฟาวเบอร์แปดสิบแปดอีกหนึ่งครั้ง นะครับ
ซีไหม
ยิงยิงระยะไกลไปเลยไม่ถึงนะครับโอ้โห หลุดกระ
เนี่ย
rebound ได้ดูเพื่อนรอเข้าไปได้ โฮลีเวิร์ดสวยงามครับ ได้ไปอีกแล้วนะครับ ได้คะแนนไปอีกแล้ว อึ๊บปึ๊บเบอร์สิบสามหลอกไหมหลอกไหมไม่หลอกเบอร์หกสิบเก้าที่ยิงแม่นๆโอ้โหคราวนี้ลมครับ อ่าฮะ air ball นะครับ air ball ครับเสียดายนะครับบังเอิญ
เปลี่ยน ทำงาน
โดนติดมาก่อน
ใช่
ตอนนี้ก็ Reunion นำอยู่หก นะครับ ต่อสี่ นะครับ เหลือเวลาอีก หกนาทีนะครับเอาละครับ Reunion มองเพื่อนแล้วครับเบอร์สิบแปดได้มาปุ๊บไม่ได้อ้าว โยกออกมาเบอร์สิบแปดโอ้โหหลอกหนึ่งทีขึ้นไม่ได้นะครับ เอาละ วัดกู้ว่าไงโดวัดกู้โด give and go สวยมากโอ้โห
โอ้โห
give and go สวยมากครับเอาละโอ้ ผักผักผักนะครับผัก อ่า
หกต่อห้า
ผักนะครับ Reunion เป็นฝ่ายส่งนะครับหกต่อห้านะครับหกต่อห้า เอาละเบอร์เก้าเบอร์เก้ายิงเลยครับโอ้โห
แปดต่อห้า
ใช่ครับเป็นแปดต่อห้า อ้าวเบอร์หกสิบเก้าอย่ายิงไกลไหมครับ ยิงอีกทีหนึ่งโอ้โหไม่ลงครับ rebound ได้โดย
ลงวัด
เอ่อ Reunion เบอร์เก้า ยิงระยะไกลอีกทีโอ้โหเป็นสิบไปเลยยิงอีกทีนึงโอ้โห
เนี่ย สิบ
ไม่ได้นะครับเบอร์เก้าเบอร์เก้าแม่นมากครับยิงเลยนะครับโอ้โหเกือบนะครับ เบอร์สิบห้า rebound ได้เบอร์สิบสามได้บูได้ลูกเลี้ยงเข้าไปได้เข้าไป นะครับเบอร์เก้าเก้านะครับ ได้ยิงนะครับน่าจะได้ยิงหนึ่งลูก นะกำลังได้เข้าไปทำประตู นะครับ อ๋อไม่ได้นะไม่ได้ยิงนะครับอ่าเบอร์เก้าว่าไงครับอ่าไอ้เบอร์สิบสามส่งให้เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดยิงเลยครับโอ้โหไม่ได้นะครับเบอร์แปดสิบแปดของ Reunion รับลูกได้ส่งให้จอมขมังเวท ได้ครับโอ้โหพยายามจะ ส่งกลับมาแล้วเพื่อนรับได้พอดีโอ้โหเลยครับโอ้โหไวมากครับเบอร์สิบห้า
สอง
อ่าฮะ หมดเวลาก่อนนะ shot clock หมด
อะไรวะ
เบอร์สิบห้าจับลูกได้ได้เข้ามาแล้วเบียดนิดนึงย้อยไม่เข้าครับรีเบอร์ rebound ฟาวก่อนฟาวก่อน ฟาวก่อนเนี่ย นะครับไม่งั้นก็คงได้ คะแนนสำหรับลูกนี้แต่ Reunion ก็นำอยู่พอสมควรนะครับสิบต่อห้า
สิบต่อห้า
สิบต่อห้านะครับ เหลือเวลาอยู่สี่นาทียังพอมีครับยังพอมีเวลานะครับสำหรับ โด่งวัดกู้นะครับแต่ต้องรีบทำนิดนึง นะครับอย่าชักช้านะครับเวลามีแค่สี่นาทีสิบหกวินาทีตอนนี้ก็ขอเวลานอกกันไปก่อนนะครับ สำหรับรถ สีดำสี่ขอไข่รอจุฬาแปดหนึ่งแปดสี่ ไปหรือยังครับ นะครับอ่าถ้าไปแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ เพราะว่าทางร้านอินเทอร์เน็ตเขาจะปิดร้านแต่ปิดไม่ได้ ครับ ครับ ให้สัญญาณเริ่มนะครับเบอร์สิบสามจับลูกได้ ปึ๊บส่งมาให้เบอร์หกเก้ายิงครับโอ้โหไม่ถึง air ball ครับ ต้องทำหน่อยนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกสี่นาทีหกวินาทีเดี๋ยวว่าก็ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ เอาละครับเบอร์แปดสิบแปดส่งให้จอมขมังเวทเลยครับยิงแม่นมากอีกทีโอ้โห เกือบเลยครับอีกนิดเดียว เบอร์สิบสามเบอร์กู้ยิงระยะไกลบ้างไม่ได้นะครับ rebound ได้เบอร์เก้าจอมขมังเวทโอ้โห นี่ครับ เกือบออกครับยังได้โอ้โหสวนอับโกงเบอร์เก้า อันนี้ตัวนำทางเลยนะครับสำหรับ
มาร์คมาร์ค
Reunion เบอร์สิบเอ็ดทำไงเบอร์สิบเอ็ดว่าไงพลิก โยนโอ้โหสวยงามลูกนี้ นะครับ เบอร์สิบแปดได้เข้าไปไหมพลิกหนึ่งตุยหลอกอีกหนึ่งทีโอ้โหสวยงามมาก นะครับนำไปเป็นสิบสองต่อหกไม่เป็นไรครับเบอร์สิบสามเข้าไปถึงแป้นไหมถึงแต่ไม่โดนไม่เข้านะครับไม่โดนแป้นถ้าโดนแป้นน่าจะเข้าโอ้โหลูกนี้เบอร์สิบแปด
สิบสองต่อหก
พุ่งเข้าไปใส่แป้นเลยนะครับแล้วได้แต้มด้วย
ตะกี้ใครได้นะ
ลิงเนี่ย
เออแต้มมันไม่ไหล
สิบเอ็ดหกสิบเอ็ดหก สิบเอ็ดหก เอ้ยสิบสิบสามสิบสามหกใช่ไหมฮะ
ครับ
เออเมื่อกี้เพราะว่าตรงนี้สิบสามหกโอเคครับ สิบสามหก นะครับ เวลาเหลือไม่มากครับทำอะไรต้องรีบทำนะครับ ชุดไก่ได้ต้องชูดครับชุดไก่ได้ต้องชูด โอ้โหเข้ามา ตี นะครับ ได้ยิงหนึ่งลูกนะครับ ตอนนี้
ผมไม่ข่าว
ว่าไง จะเข้าไหมเพื่อให้
เออ
โอ้โหลงไปจนได้นะครับตามมาเป็นเจ็ดต่อสิบสามเจ็ดต่อสิบสาม ปึ๊บส่งมาให้เซนเตอร์นะครับยัดโอ้โห ลงไปเลยครับ
อุ้ย สิบสี่
เอ่อ อุระยะไกลมาสิบห้าโอ้โหไม่ลงนะครับ ของโด่งวัดกู้เบอร์สิบแปดเลี้ยงออกมามองเพื่อนครับตามองเพื่อนตามองเพื่อนแล้วครับไปแล้วคนเดียวเข้าอีกแล้วโอ้โหสวย นะครับ
สิบห้าเจ็ด
ปึ๊บ ส่งมา reverse ไหมลองหนึ่งที
โก้
ส่งมาระยะไกลได้เข้าไปอื้อ ไอโอ้โหเบอร์สิบห้านะครับตามมาอีก
สิบ ห้าต่อแปด
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที ห้าสิบแปดก็ประมาณสองนาทีนะครับ ต้องไวนะครับส่งวัดกู้นะครับต้องไวนะครับเจ็ดแต้ม เบอร์สิบแปดมองเพื่อนแล้วครับส่งไหมส่งมาเบอร์หกเบอร์หกมองเซนเตอร์มองเซนเตอร์ไม่เอาขอ ครับลิง ครับจังหวะนี้ นะครับเดี๋ยวว่ากู้ชูดระยะไกลบ้างลงไหมไม่ลงนะครับตอนนี้ อ่าโถเบอร์สิบแปดนี่คล่องมากนะครับโอ้แต่ปัดออกโดยเบอร์สิบสาม ครับได้บอลโดย Reunion ได้บอลนะครับ มาทำไมลูกนี้วะ ปึ๊บบล็อก โอ้โหลุยเดียวหลอกหนึ่งทีหลอกสองทีเปล่าอ่า walking เท้าลื่นเท้าลื่น เท้าลื่น ครับเบอร์สิบสาม เข้าซ้าย เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีสิบเก้าวินะครับถ้าลูกโทษนี้ลง ก็จะเหลือหก คะแนน ตามมาอย่างช้าๆแต่ทำอะไรต้องรีบทำนะครับเหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีสิบเก้าวินาทีเท่านั้นสำหรับโด่งวัดกู้นะครับ ชูดโอ้ไม่ลงครับ
โอ้
ไม่ลงครับ
สิบห้าต่อแปด
ห้าต่อแปดแล้ว สิบห้าต่อเก้าไหม ไม่ได้เลยนะครับ เบอร์แปดสิบแปด
Reunion
เลี้ยงออกมานะครับส่งให้เบอร์เก้าจอมขมังเวทชูดสามแต้มนี่ไม่รู้กี่ลูกแล้วลูกนี้อีกลูกหนึ่งหรือเปล่าเกือบได้นะครับยังได้อยู่ ยังได้อยู่ส่งให้เพื่อนเปิบลองหนึ่งที reverse โอ้โห
อุ้ย
จริง นะครับ
สิบหก
ป๋าเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดแหวกเข้าไปเจอกำแพงเมืองจีนนะ ผ่านไม่ได้ ผ่านไม่ได้
<laughs>
ดีนะพี่แท้งเขาออกไปเมื่อกี้ถ้าเกิดมีแท้งเนี่ยมีการกระเด็นกลับ โอ้โหโยกซ้าย ปึ๊บส่งให้เพื่อน ยิงระยะไกลโอ้โหกระชอกออกมาเอาแล้วครับเบอร์เก้าโอ้โห โอ้โห ยังได้ยิงโทษนะฮะ เบอร์เก้าในยูเนียน คนนี้ยิงสามแต้มมาสามลูกแล้วครับสำหรับ เกมนี้ นะฮะ และคราวนี้เขาได้ยิงลูกโทษ ครับ โอ้ย ไม่ได้ปึ๊บ ยิงระยะไกลบ้างโกงว่ากู้อย่าแต่ไม่ได้ครับไม่ติด
โอกู้
อ่าเบอร์หกเบอร์หกบอกเพื่อนเข้าไปดิเข้าไปจะได้ส่งนี่แหละครับโอ้โห give and go โอ้โห
โอ้
ลงไปเองเบอร์แปดสิบแปดสวยงามมากนะครับ
โหย
ยิงระยะไกลบ้างเพื่อ ตามมาให้ทัน นะครับตอนนี้สิบเจ็ดต่อแปดแล้วนะครับเอาละครับหลอกหนึ่งหลอกสองส่งให้เพื่อนโอ้โหเน่งเน่งเขาเรียกว่าเน่งเน่งโอ้โห air ball ซะนั่น โอ้โห อ่า
ว้า
หมดเวลา
ว
ครับ
เป็นสิบเจ็ด
ขอขอบคุณ
สิบเจ็ดต่อแปด
นักกีฬาทุกท่านนะครับทุกคนก็เล่นเต็มที่แล้วนะครับ
การ
แต่ผลของกีฬามันก็ต้องมีแพ้ชนะนะครับ
เจ็ดต่อแปด
เอาเขียนเลยลูก
ฝนตกเลยอ่ะ
เจ็ดต่อแปดสำหรับ
ปากกาอยู่ไหนวะ
เหรอ
Reunion นะครับได้สิบเจ็ดแล้วก็โด่งวัดกู้ได้แปดครับ
สิบเจ็ดต่อแปด
Reunion ได้ไปต่อนะครับ
สิบเจ็ด
ต่อไปเป็นทีม
ล่ม
เป็นทีมอะไร
ล่มเกล้ากับอ่าเพชรอะไรสักอย่างครับ
ทีมร่มเกล้านะครับ
ก็
เขียนเขียนสกอร์ให้ด้วย
เพชรพรเจริญดอนเมือง
เพชรพรเจริญ ร่มเกล้ากับเพชรพรเจริญ
ดอนเมืองดอนเมือง
ครับจากดอนเมือง
สิบ
เพชรพรเจริญจากดอนเมือง
<laughs>
ไอ้ติ๊กมึงมาบ้าง